สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับพระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในวันนี้ในพระคัมภีร์สุภาษิตบทที่ 29 ข้อ 18 19 นะครับผมให้หัวข้อในวันนี้ว่าข้อคิดสำคัญ 2 ประการเรื่องของคำสอนนะครับผมอยากจะอ่านจาก 1971 นะครับบอกว่าที่ใดๆที่ไม่มีการเผยธรรม ประชาชนก็ละทิ้งความยับยั้งชั่งใจเสียแต่คนที่รักษาธรรมบัญญัติจะเป็นสุขข้อ 19 บอกว่าสักแต่ใช้คำพูดเท่านั้นจะฝึกสอนคนใช้ไม่ได้ เพราะถึงแม้เขาเข้าใจเขาก็ไม่ฟัง จากพระคัมภีร์ตอนนี้ได้พูดถึงข้อคิด2ประการในการสอน 1 ครับคำสอนที่จริงเป็นคำสอนที่ค้ำชูสังคมในข้อที่ 18 2:11 บอกว่าอย่างนี้นะครับที่ที่ไม่มีนิมิตประชาชนก็ปล่อยตัวนิมิตแปลว่าความฝันเอ๊ะหมายความว่ายังไงความจริง ในพระคัมภีร์เราต้องเข้าใจว่าสมัยก่อนที่ พระเยซูคริสต์เจ้าจะประสูติแล้วก็สมัยของอัครทูตเนี่ยนะครับพระคัมภีร์มีน้อยเล่มมากนะครับดังนั้นเองพวกคนที่จะสอนคนอื่นในเรื่องของความจริงเขาจะได้รับเสียงจากพระเจ้าเขาจะฟังเสียงของพระเจ้าพระเจ้าจะตรัสกับพวกเขาและเขาจะกล่าวกับคนเหล่านั้นถึงเรื่องนิมิตของพระเจ้าแต่ไม่ใช่เรื่องเล่าความฝันแล้วไปบอกออกหวยออกเบอร์นะครับเขาจะ รับนิมิตจากพระเจ้าที่พระเจ้าต้องการเตือนประชาชนแล้วก็บอกคนเหล่านั้นดังนั้นเองพระคัมภีร์จึงบอกว่าถ้าไม่มีที่ใดที่เผยธรรมเผยนิมิตของพระเจ้าเนี่ยนะครับ ประชาชนก็จะ ขาดความยับยั้งชั่งใจเพราะอะไรครับเพราะไม่มีการสอนไม่มีการเตือนสติคนก็จะละทิ้งความยับยั้งชั่งใจคริสตจักรเหมือนกันครับถ้าเราเองสอนอยู่แต่เรื่องพระเจ้าอวยพรอวยพรจนลืมไปว่าพระเจ้าต้องการอยากจะสอนเรื่องของการดำเนินชีวิตในครอบครัวการดำเนินชีวิตในสังคมยังมีการดำเนินชีวิตต่อรัฐบาลต่อคนนั้นคนนี้คนนู้นเราเองเนี่ยนะครับก็จะพลาดจากสิ่งดีๆเพราะคำสอนในพระคำของพระเจ้านั้นมันมีมากมายหลายเรื่องทีเดียวครับไม่ใช่สอนเฉพาะความเชื่อความเชื่อความเชื่อ คำสอนจริงๆในพระคัมภีร์เนี่ยนะครับมันจะค้ำชูสังคมได้ มันจะทำให้คนยับยั้งชั่งใจรู้ว่าควรทำอะไรไม่ควรทำอะไร นั่นคือประการที่1ครับคำสอนที่เป็นจริงเนี่ยครับจะค้ำชูสังคมประการที่2ครับคำสอนที่ดีต้องเข้าใจสภาพของคนฟังจากพระคัมภีร์ตอนนี้บอกว่าสักแต่ใช้คำพูดนั้นจะสอนคนใช้ไม่ได้ เมื่อก่อนนะครับเวลาอ่านติดกันหมายความว่าฝึกสอนคนใช้ไม่ได้ดังนั้นหมายความว่าถ้าสักแต่ใช้คำพูดสอนคนไม่ได้ ความจริงมันไม่ใช่นะครับกำลังบอกว่าจะอบรมสั่งสอนคนรับใช้ไม่ได้ในพระคัมภีร์ฉบับอมตะธรรมนะครับ TNCV บอกว่าอย่างนี้จะอบรมสั่งสอนคนรับใช้ด้วยคำพูดอย่างเดียวไม่ได้แม้เขาเข้าใจเขาก็ไม่ยอมทำตามเพราะอะไรครับ เพราะเราต้องเข้าใจว่าคนรับใช้ส่วนใหญ่ ไม่ใช่ทำเพราะมีน้ำใจ ไม่ใช่ทำเพราะคำสอนแต่เขาทำเพราะถูกบังคับเพราะทำเพราะเป็นหน้าที่ดังนั้นเองเมื่อไม่มีวินัยเข้าไปการสอนคนประเภทนี้จะไม่ได้ ดังนั้นเองเนี่ยนะครับเราก็ต้องเข้าใจสภาพของการสอนบางคน จะต้องสอนโดยใช้วินัยเข้าไปควบคุมแต่บางคนสอนก็จะกลายเป็นพรสำหรับตัวเอง นะครับในสุภาษิตบทที่17ข้อ2พระบิดาว่าทาสที่ฉลาดจะปกครองบุตรชายผู้ก่อเรื่องน่าอับอายและจะได้ส่วนแบ่งมรดกเหมือนคนหนึ่งในครอบครัวซึ่งหมายถึงอะไรครับเราต้องเข้าใจว่า คนที่ฟังบางคนนั้นแม้จะอยู่ในสภาพของการเป็นคนใช้หรือเป็นทาสคนรับใช้หรืออะไรก็แล้วแต่แต่เขาฉลาด คนเหล่านี้ฟังโดยยินดีพัฒนาโดยไม่ต้องมีอะไรมาบังคับเขาคนประเภทนี้แหละครับที่จะไปไกล แต่เราก็ต้องเข้าใจว่าการสอนนั้นคนสภาพของคนที่จะฟังนั้นพื้นฐานส่วนใหญ่ต้องบังคับเหมือนเด็กๆครับเด็กๆต้องบังคับ คนใช้ต้องบังคับแต่คนที่ไม่ต้องบังคับคนเหล่านั้นจะกลายเป็นคนที่มีบุคลิกภาพที่ไปสู่ความสำเร็จได้ไม่ยากเลยดังนั้นเองวันนี้เราต้องเข้าใจนะครับคำสอนเป็นสิ่งที่ค้ำชูสังคมแต่คำสอน จะต้องเข้าใจคนที่ฟังด้วยเพราะคนฟังไม่เหมือนกันคนฟังบางคนต้องใช้ วินัยเข้าไปควบคุมแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เรานำให้คนได้คิดได้ว่าไม่จำเป็นต้องมีวินัยเขาก็แสวงหาความรู้ความเข้าใจคนประเภทนั้นจะไปถึงความสำเร็จขอบใจพรครับ